สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สำหรับต่อไปนี้นะครับก็จะนำเสนอการชกของ บัวขาวบัญชาเมฆนะครับมาขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่ง ในวัย สี่สิบสอง ปีนะครับท่าน ซึ่งการชกก็เกิดขึ้น เมื่อสองวันก่อนนะครับ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนะก่อนถึงปีใหม่ สิบ วันนะครับท่านนะโดยการชกก็เกิดขึ้นที่เวทีราชดำเนินนะครับในรายการราชดำเนิน World Series นะครับท่าน อ้าว เท่าที่ดูพี่เลี้ยงนะครับเสื้อขาวนะก็คือเวยลุยนะฮะ ซึ่งก็เป็นแชมป์ เค วัน คนแรกของประเทศจีนนะครับนะแห่งสำนักต้าตงเซียง สำนักมวยไทยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังแนะนำตัวนะครับก็ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากสำหรับบัวขาวนะครับเนาะ มีหลายท่านรู้จักยิ่งกว่าท้าวกาดำอีกนะ สำหรับสำนักต้าตงเซียงนะครับซึ่งเป็นมวยไทยแล้วก็มีมวยไทยมี MMA มีหลายๆอย่างนะ เป็นสำนักเขาเรียกว่าสำนักนะประเทศจีนนะแต่บ้านเราก็น่าจะเรียกว่าค่ายมวยหรือยิมนั่นแหละนะ เขาบอกว่าทันสมัยที่สุดนะมีเครื่องออกกำลังกายเครื่องอะไรทันสมัยกว่าประเทศไทยอีกนะ และก็ผลิตมวยไทยที่สามารถเอาชนะ ยอดมวยไทยหลายคนนะมวยไทยชาวจีนนะ ที่เก่งฉกาจก็ออกมาจากสำนักนี่แหละ สำนักต้าตงเซียงนะ แต่ทว่านะครับนะ นักชกที่ออกมาจากที่นี่ นะจีนบอกว่าเป็นกังฟูนะครับ ถ้าเก่งฉกาจนะถ้าเก่งขึ้นมานะก็บอกว่าเป็นกังฟูนะ เนี่ยเหมือนนักชกท่านนี้เนี่ยอ่ะ ดูเวยลุยเนี่ย เวยลุยเนี่ยเขาก็เรียกว่ากังฟูนะที่ได้แชมป์ เค วัน ก็บอกว่ากังฟูประกาศศักดา ที่ประเทศญี่ปุ่นคว้าแชมป์ เค วัน ที่จริงเวยลุยนี่ก็เป็นมวยไทยนะครับนะ ก็มาซ้อมอยู่เนี่ยอยู่แฟร์เทคอยู่อะไรเนี่ยแม่ อยู่ภาคใต้อยู่แม่ก็เหมือนอี้หลงนั่นแหละก็มาซ้อมอยู่แฟร์เทคมาซ้อมอยู่ นะแล้วก็อวดอ้างว่าเป็นกังฟูนะ อาเทนี่ก็มาเข้าเรื่องสักทีนะครับนะ สำหรับต่อไปนี้จะเป็นการชกกันระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆ นักชกจากสำโรงทาบสุรินทร์นะครับ วัย สี่สิบสอง ปี ขึ้นชกกับ นักชกจากประเทศจีนนะครับนะ หานเหวินเปานะครับนะอ่านตามภาษาเขาว่า หานเหวินเปานี่ก็เอา แม่พี่เลี้ยงไอ้หล่อๆไอ้เขาขาเสื้อขาวๆนั่นนะ อันนั้นก็คือยอดมวยของประเทศจีนนะครับนะเป็นเบอร์หนึ่งด้วยซ้ำไปนะปัจจุบันนะนั่นก็แสดงว่าหานเหวินเปานะครับนะที่ชกกับบัวขาวขณะนี้นะครับ ออกมาจากต้าตงเซียงสำนักมวยไทยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน มิสซันบัวขาวประมาทเพราะอะไรเห็นบ่อนตัวยกแรกกันแล้ว แขนขาตัวเตะขาบัวขาวอ้าว พวกนี้เตะปัจจุบันนี้เตะขาเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าโค้ชโค้ชเป็นมวยไทยเป็นคนไทยที่เก่งๆอยู่ประเทศจีน
But this time it's
ดีว่าดีเขาเตะเขาเขาขารถเองแล้วเอาว่าตั้งในตัวบัวขาว เอาแต่ว่าแต่ว่าก้านคอเนี่ยเขา ก้านคอใครก้านคอมันนะครับบัวขาวเนี่ย ไว้เตะก้านคอเก๊กมาหลายไร่แล้วบัวขาว อันนั้นเห็นบ่เขาตีลำตัว เอาบัวขาวเตะเข้าคอต้อยนะครับเนาะ เอาอ่าจีนก็เตะขาเนี่ยก็จะใช้ความสดบดเก๋า เอา เอาบัวขาวนี่ร่างกายนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงกันแล้วเมื่อไม่นานไปเจอโคตรมวยหมัดหนักเนี่ยมิโนรุคิมุระนะครับลูกครึ่งญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหยังโดนบัวขาวน็อกแบบ ไว้หลับสนิทละ ว่ามาสิหาว่าคุยวะเหรอ เอาไว้ตั้งแต่เก๊กเตะขัวเข้าไปเองแหละเอาบัวขาวถีบเข้าหน้าท้องนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นยกแรกนะ ต้องระวังนะสำนักต้าตรงเซียงเขามีดีที่หมัดนะครับนะ เมื่อก่อนในเวยลุยเนี่ยก็โอ้โหซัดไอ้นักชกไทยนะไอ้ก้องนภาแฟร์เทคเนี่ย โอ้โห จนได้คว้าแชมป์มาแล้วตัว บัวขาวเนี่ยก็ยัง ชกแบบระมัดระวังนะครับเนาะ เนี่ย นักชกจีนก็ยังกล้าๆกลัวๆไม่ค่อยกล้าเข้าเท่าไหร่ เห็นบอกว่าถือแข้งเขาน่ะ ที่ประเทศจีนเขาเรียกบัวขาวว่าปัวเฉียวนะครับปัวฉิว อันนั้นเห็นว่าบัวขาวเตะขาหน้า เป็นนักชกที่เตะขาหน้านะ ขาซ้าย ซ้ายหน้าเนี่ยได้ได้ดีเลยทีเดียวกันเถอะเอานั่นเห็นบ่ ลองเบิ่งเอาเตะขาตัว เอา เนี่ย โอ้โหเมื่อก่อนในโดนหมัดของไอ้ มิโนรุคิมุระนะครับดังตับตับเสียงคนเนี่ยโอ้ยคนฮือฮา เขาหวาดเสียวต่างมันเถอะ ไว้แลกมัดไปแลกมัดมาแพ้บัวขาวมันแล้ว ลองบางที ทั้งประสบการณ์ทั้งร่างกายนะครับเนี่ยร่างกายก็ยัง ภาคอะไรกันหาว่าย่องนั่นเห็นบ่ขึ้นการข้อนล่ะ เอาจ้วงนี่มันเอาเดินมาสวนเลย <laughs> ยิ้มบ่ออก ยิ้มแบบหื่นๆบัวขาว เอานั่นโอ้โหนี่ซ้ายหน้าเนี่ยเตะได้หนักนะไม่แพ้เท้าขวาเอาแท่งเขาใส่เห็นบ่เนี่ย อันบักโซเนี่ยก็ถือเข้าซื้ออะไรบักยังก็อัน กูหุ้ยสิ <laughs> เอาน่ะเนี่ยหลบหมัดเก่งนะพวกเขาทุกวันเอาเมื่อยกแรก อ่าเขาก็ ที่บอกว่าบัวขาวร่างกายยังดีอะไรยังดีเนี่ยมันก็ ต้องอยู่ที่วิทยาศาสตร์ด้วยนะครับวิทยาศาสตร์การกีฬานะ ต้องมีอะไรบำรุงนะแล้วก็ต้องมีนักกายภาพบำบัดนะไม่ใช่แต่วิ่งออกกำลังกายอย่างเดียวเลยก็ <laughs> ไม่ได้นะครับแบบบ้านนอกเราเลยก็ ร่างกายกรอบเนี่ยเห็นบอกโอ้โหแท่งเขา ลองมาเลยเนี่ย ภาพซาปะ เอาก็มาแล่ยกที่สองเอาเอาบัวขาวเตะไส้ขานานผัว ล่องเบิ้งเนี่ย ทั้งแทงเข่าทั้งไอ้เตะเนี่ยโอ้โหแข้งซ้ายของบัวขาว ไม่ธรรมดาเอาแหลกมัดแหลกเข้ากันแล้วบัดนี้ เอาว่าจังไหนเลยจีนมันซื้อยังก่อนล่ะเออ หานหวนเป่านะครับเนาะ เอาก็ต้องเดาว่าเป็นสำนักต้าตรงเสียงนะครับเพราะว่าทีมงานที่เห็นเห็นนี่ก็มา น่าจะมาจากต้าตรงเสียงเอาเจอเขาแล้วพระท้องดังป้องล่างมาหนึ่ง เอา เห็นบ่นั่นแท่งเขาซ้ายนะ เอาเขายาวด้านซ้ายนะซ้ายหน้าเนี่ยมันจะจะเร็วนะครับนะ เพราะไอ้คู่ต่อสู้จะมองไม่ค่อยทันมันหรอเอาแท่งเขาเห็นบ่แท่งอีกแล้วตัว เอาเนี่ย ซ้ายหน้าเนี่ยจะแทงได้เร็วนี่เห็นบ่นี่โอ้โหสลับขาแท่งเนี่ยเอาว่าจังได เอาว่ายังไง ไอ้หันเหวินเป่าก็ยังหนาล่าอะไรนี่ โอ้โหพี่น้องเอ้ยเออเนี่ยลองบางทีเนี่ยเอาแลกมัดกับ มัดก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ นักชกชาวจีนเนี่ยมา มัดก็ยังสู้พวกเขาไม่ได้นะแล้วแล้วภาษาอะไรกับเขา เนี่ยเตะมากกับตีท้องซะแล้วฮ่าบอกเขาว่า นั่นน่ะโอ้โหพี่น้องเอ้ยแทงซ้ายอย่างเดียวก็เหลือกินเหลือใช้แล้วเอาเอาแทงขวาน้ำ ทั้งซ้ายทั้งขวาตัว เดือนแนวเก๊กยันกันไว้ลูกโยนเข้าเนี่ยเนี่ย เอายิงพวกไอ้จับขาไอ้พวกก้มดมหำลากขาเนี่ย เอาน่ะนะโอ้โหเด้งเฉียกออกมา ก็ดูดูไปก็ ก็ยังไม่ใช่นักชกที่มีระดับสักเท่าไหร่นะครับเนาะ นะ เอาน่ะเห็นบ่เห็นบ่ตัว บัวขาวลบปันแล้ว พออายุมากขึ้นเนี่ยการหลบหลีกอาวุธก็ยัง ยังเหมือนเดิมนะครับดีไม่ดีดีกว่าเก่ากันเถอะ เขาเรียกว่าเก่ากว่าเดิมมัน
When you age, you start to get dicky knees, but that's not
เอา ว่าจังไหน
for Buakaw. He's throwing them with full effect.
เออ บ่เห็นยังไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะอาวุธก็ไม่ค่อยหนักหน่วงเท่าไหร่นะนักชกชาวจีนนะ
Are we seeing the
ไปยังบังหันเหวินเป่าเนี่ย เออ ไล่ตีมัดกับมัดกับบ่ค่อยหนักปานใดไหมนั่นเห็นว่าถือแข้งเขา เอาพอโดนแทงทีก็สะดุ้งทีนะครับเอา เข่าซ้ายนะเห็นผลนะแต่ละดอกแยกแต่เมสเซอร์ ทำการ ธรรมดา
Lips the punch there from
เอาเขาก็
Wan Henbao and
กำลังดีนะครับคนจีน ไว้ต้องการข้อซะเหรอที่เอาลงไง เอาไว้จังได สำหรับบัวขาวเนี่ยก็ติดอันดับหนึ่งนะครับนักมวยไทยที่มีรายได้มากที่สุดนะครับ เอารองลงมาก็เป็นแสนชัย แล้วก็สแตมแฟร์เทคนะครับแล้วก็ ซุปเปอร์ละเกียรติหมู่เก้าอันดับที่สี่เอาเมื่อยกที่สอง ก็ไม่ค่อย บ่ค่อยตื่นเต้นปานใดนะครับ เพราะว่า เป็นการชกแบบป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะก็เพราะว่าบัวขาวเนี่ยก็ ฝีมือจะเหนือกว่านะ ฝีมือเหนือกว่าเยอะ ในขณะที่อาวุธของนักชกชาวจีนนี่ก็ ไม่ค่อยระคายผิวส่ำใด อันนี้ว่ารับตาไหม เนี่ย ฉันเห็นเข้าแล้วรับตากับมดซ้ำนะ ก็ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับที่ภาค ดารากะชกกับมวยเขมรนะที่จริงก็เป็นมวยลาวนะครับนะ แต่ที่จริงแล้วก็ชกกับมวยเขมรนะครับแต่เอามาผิดนะครับหยิบมาผิดแต่ที่ชกกับมวยเขมรจริงๆมีลิขสิทธิ์นะครับ มีลิขสิทธิ์ หยิบมาผิดเป็นมวยลาวแล้วก็ลืมสังเกตนะฮะ
Both athletes.
ก็มาแลยกที่สามยกสุดท้ายนะครับนะ ว่ามวยจีนจะเอายังไงทำยังไงตัวเพราะว่าดูท่าทางแล้วคะแนนเป็นรองเนาะเอาเห็นบ่แลกมัดแลกมัดตีก็บัวขาวห่วย บัวขาวนี่มันสีย่านสามัดนั่นเห็นบ่เห็นบ่ตัว เตี้ยนแล้ว เอา ทำไมไม่ยืนแลกหมัดสดหมัดกันหมด เอาหักลงไป เอาเรียวแรง เอาก็บ่งบอกถึงอายุนะครับถึงวัยแข้งขาก็ไม่ค่อยจะดี ถึงแม้จะมีกล้ามเป็นหลันๆเห็นว่าบอกเขาเตะเขาดุกส่วงกันแล้ว อ่านเห็นว่านะ เอาแลกหมัดเลยเอาแท่งเขาโอ้โหเก๊กถือเขาที่ไรเนี่ยผู้ดังปึ้งวับเลย
Buakaw just
เอา
rolling under these punches, dipping,
อ่านี่ก็
applying
ก็เหมือนซ้อมนะบัวขาว
and then just pops out that lead hand to reframe.
เนี่ย ก็หมัดก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับดูท่าทาง นี่ไหม ถ้าหมัดหนักเนี่ยมันต้อง มันต้องไม่ไม่เป็นอย่างนี้นะบัวขาวต้องมีอาการสะดุ้งบ้าง อันนี้ต่อยโดนเลย
Offload those
เฮ็ดหนาซื้ออยู่ไหม อันนั้นเห็นว่าถึกตีท้อง
reframe here, that push
แทงเขาใส่บ่
off of the deltoid.
อ้าวบัวขาวก็แลกหมัดนะพยายามแลกหมัดนะ
Beautiful work.
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม จีนไอ้จีนอยากแลกหมัดก็ต้องแลกให้มันต้องห้ามแทงเขามันเถอะ เอาแลกหมัดเข้าไป แน่แทงเขาซ้ำ <laughs> เออ ตั้งไหน
Great work here by
เอาบัวเขาเอาคู่กัดแขนบัวเขาเอา มันก็อยู่ที่วัยด้วยนะครับนะ แต่รู้สึกว่าบัวขาวชกกับจีนนี่เหมือนมันไม่ค่อยไม่ค่อยแรงนะ เหมือนกับถ้าเราดูนะเหมือนไม่เต็มที่นะ เอาน่ะการข้อนะนี่มันเตะการข้อกับบ่ลงไหมเนาะ <laughs> แต่ชกกับญี่ปุ่นนี่โอ้โห เอาว่าจังไหนล่ะฮานเบิร์นเป่าสู่บัวขาวได้ไหม
Rolling back the clock and rolling under those.
เออ เอาน่ะเห็นว่าตีทุยข้างกระไตกันแล้วว่าลองเบิ้ง เอาบัวขาวแท่ง <laughs> เอาเริ่มสิยกเข้าบ่แห้งแล้วบัวขาวเออ
Ducks the punch.
เอาเนี่ย
And there again.
จีนก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็น อันนะครับเนาะ
Tries to go for the spinner to win it, but misses again
นี่แหละมาเฮ็ดไอ้ขี้เกียจฟาดหางสิเราก็อ้างว่าเป็นกังฟู
from Han Wenbao. And there's the reframe locking up.
เว้ยมึงศาสตร์นี้ก็บ่ได้เป็นกังฟูดอก
Seconds to go. It's been an entertaining bout.
ตีขี้ไล่ปะนี้
Back and forth throughout the entirety
ไปหาเขาบอกว่าหากังฟูเก่งๆตาม ที่ไหน
Han Wenbao.
หาตามค่ายมวยไทยพะนะ อุ้ย
Really difficult for Buakaw.
เอา ลองเบิ้ ง
Certainly high volume here from Han Wenbao, but
แทงบ่นะเอา
eats a big
บัวขาว แนมนาฬิกาแล้ว
knee to the midsection for his troubles.
เอาการชกก็ ล่วงเลยมายกที่สามนะครับเนาะก็เกือบจะไปปลายยกเอาบัวขาวเตะใส่นะเอาโชว์
Final twenty seconds of the fight and of the night. Two left there from Buakaw.
โชว์เบิ้ลแข้งแหละ
That might be it.
เหมือนในใคร
Seven seconds to go here.
สั่งมงคลสิทธิ์ชูโชคนะ ครับ
The third and final round.
ชกห้ายกนี่ปลายยกโชว์เบิ้ล ยี่สิบครั้งนะ
Misses the left hook there from Han Wenbao, and that is it, folks.
ฝรั่งนี่ ไว้ ฝรั่งอ้าปากข้างแหละเอาหมดยกตัวนี้ไหม
What a performance
เอาหมดยกสุดท้ายเนาะครับเนาะ
from
ในเมื่อการ ชกมาถึงยกสุดท้ายแล้วก็
the living legend himself, Buakaw Banchamek, but also hats off,
มาดู ตัดสินเท่าแล้ว
Put on him throughout the entire three rounds.
เอา เอามาเบิ่งภาพสา ก่อนบัดได้แท้นั่นเห็นบ่
Even though he looked great in there though, did Buakaw.
บัวขาวถึกตีงอน ต้อแล้วเนี่ย
The way and forth go to the judges' scorecard.
พวนเข้าโอ้ยยัดไปแต่ละดอกโอ้
Beautiful knee strikes from that entire fight
เลียใจแห้งนะ ครับเนาะ โอ้ยว่ามันต่อพี่โดนเนาะ
from Buakaw. Mainly the hands from Han Wenbao, although he did connect with some beautiful leg kicks
เนี่ย น้ำกระจายตัว
in round number one. Didn't really see
ล่วง มึงที่เอา เอา น่ะ
enough of that, I feel, in rounds two and three, and it allowed Buakaw to come back into the fight.
เนี่ยการ ข้อ เอาเอาเนี่ยมันเฮ็ดหยังไงมันเล่นงิ้วจังได๋เนี่ย
His timing,
เออ
even against someone as
เอานั่นเห็นบ่
good as twenty-seven in his prime at twenty-seven,
เอาเขาหน้านี่ตีได้แรงนะพวกเขา
still looks pretty damn good, if you, if you ask me.
เอาลองเบิ่งตัวเอาสังเกตมัดนี่
All right, well, let's go to the judges.
พัว
Let's make it official, and then
เอา หน้ากลายเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วนะครับเนี่ยการข้อเนี่ย
will
โอ้โห
in the ring interview the fighters,
อาจจะรู้สึกว่าจะโดน เบาๆนะครับเนาะ
and then we'll go through what's upcoming
ถ้าไม่โดนเบาก็
on R W S
จีนสำเร็จวิชาคอเหล็กนั่นแหละ
N W.
การข้อเหล็กนั่นแหละ เนี่ย พัวโอ้โห อ่าเอานั่นไอ้ยามาเตะก้านคออ้วทำไม อ้าว มาฟังผลนะครับเนาะ
Declaring your winner by way of unanimous decision. Red corner บัวขาวบัญชาเมฆ
อ้าวบัวขาวก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปเนาะครับเนาะหลังจากชกครบสามยกกันตัว ก็จบสำเร็จแล้วครับเนาะ
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ
Durust Moshe.
Durust Super.